I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop. Thinking big, never small, cause you gotta.
ขั้นเทพเว็บบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีเกมให้คุณเลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมมือถือหรือว่าเกม พี ซี อีกทั้งยังมีเกม RoV ที่มีโปรโมชั่นถูกสุดๆที่สุดในประเทศไทย สามารถใช้บริการได้แล้ววันนี้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท khanthep ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้ผมก็มารีวิว skin ใหม่ของ Violet นะครับ เป็น skin แจกฟรี skin ของน้องหมูเด้งนะครับ แต่ว่าโมเดล skin เนี่ย มันก็เหมือน skin อ่า skin ที่มันถือดังโง่อะใช่ไหมถือดังโง่ป่ะไอ้ก้อนกลมๆอ่ะอ่ะ skin นั้นแหละนะครับผมแต่แค่เอามาเปลี่ยนผ้าคลุมนะครับผมแล้วก็เอามาเปลี่ยนสีชุดนิดหน่อยนะครับ ก็ skin ฟรีอะเนาะเราก็นี่แหละเขาก็ทำประมาณนี้แหละ เราจะไปคาดหวังอะไรเยอะนะครับ คงไม่ปล่อยเป็นโยนหมูเด้งออกไปหรอกนะครับผม เอฟเฟกต์ skill เนี่ยก็เหมือนเดิมนะดูดิกิ้งยิงก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ คิวสองก็คงไม่โยนหมูเด้งนะ ไม่มีผมว่าก็เป็นโยนระเบิดแหละเฮ้ยไปไว้ครับ เพราะว่าเขาจะ flick ใส่ผมยังไงล่ะแต่ผมก็ flick ก่อนด้วย เรียกว่าหาคีสังเกตทำงานครับผมไวโอก็เป็นตัวหนึ่งที่ trade กับเอลสุต้นเกมได้ดีนะครับ แต่แค่อย่าเข้าไปใกล้ เพราะว่าถ้าเกิดเข้าไปใกล้เนี่ย เราจะโดนช็อตกันนะครับผม แต่ต้องได้เปิดก่อนนะ ได้กิ้ง ได้กิ้งยิงก่อน แต่ถ้าเกิดโดนเขาเปิดก่อนก็อย่าไปยิง trade กับเขานะ มัน trade สู้ไม่ได้ เลน carry ส่วนมากถ้าเกิดจะ trade ชนะอ่า ก็ต้องแบบได้เปิดก่อนนะครับผมแก๊กดึงไปแล้วนะ ตรงนี้ผมก็รีบวิ่งเลยฮะ skill สองก็เป็นแค่การโยนระเบิดนะครับ ไม่ได้โยนเจ้าตัวหมูเด้งออกไป ถ้าเกิดโยนหมูเด้งออกไปนี่มาดูทารุณกรรมสัตว์นิดหนึ่งนะ ก็คงยังไม่ผ่าน แก๊กเดินบีบผมมาตรงนี้ผมไม่ต้องรีบเคลียร์ก็ได้นะครับ เพราะฝั่งนู้นเนี่ยเขาเลือกที่จะรีบเคลียร์มาแล้ว เราแค่รอ last creep ครับผมล็อกซี่เรายังไม่สี่นะ แก๊กเดินบีบมาเพื่อจะดึงอเพนมาด้วย โอ้โห อะไรวะน่ะ นี่ล้อมจับน้องหมูเด้งเลยเหรอ มันอยากสัมผัสขนาดนั้นเลยหรือไง เหมือนเอ้ยเมื่อกี้นี้ มีมวยได้ปะ ไม่แน่ใจแฮะเห็นแวบแวบแดงๆในพุ่มอ่ะ มวยครับใช่มวยจริงด้วยครับผม โอ้โห มีแต่คนอยากมาถ่ายรูปอะเด หมูเด้งอะนะอุ้ย ลากมาครับตรงนี้ อติโอ้โหโดนมิก skill หนึ่ง สวนไปดิ ยกซ้ายยกขวา อติไปครับผม จะได้คีบอะแต่ผมต้องกลับแล้วล่ะ เขาเล่นกลางกันสองคนเนาะเพราะงั้นตรงเนี้ย carry จะอยู่คนเดียวครับ เราบีบเล่นในป้อมได้ ล็อกซี่เข้าไปแล้วครับ อันแน่ไอหมอนี่มันฟิก โยกอย่างนั้นเหรออุ้ย โอ้นักมวยมาเถียงครับเถียงเถียงครับเถียง อืม อืมอติมู เหลือไว้ทำไม โอ้โหตายอีกแล้วเพิ่งมา เพิ่งเกิดตายอีกแล้วครับท่านแฮชแท็กช่วยใจดีกับหมูเด้งหน่อย ปั้ง โอ้ย เหลือไว้ทำไมน่ะ ตอนแรกนึกว่าติไม่โดนนะแต่โดน โดนครับแต่ไม่ตาย เรารับ creep เลนกลางเลยนะเพราะว่าเพื่อนเราเนี่ยรับ creep เลนล่างไปละ ตรงนี้ผมต้องรีบซ่อมก่อนนะเพราะว่าผมจนเลยผมตายสามตัวติดไม่ดิสองตัวติดครับ อาการไม่ค่อยดีแล้วแต่ข้างล่าง combo กันยับเลยครับผม แบบนี้ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมี carry นะครับส่วน carry อย่างเราก็ต้องฟาร์มครับเพราะว่าตอนนี้ผมเงิน low แล้ว ผมแทบจะไม่ได้ wave เลยแล้วตายสองตัว โดน มาขอถ่ายรูปไม่หยุดเลยหมูเด้ง เลนล่างเนี่ย เมื่อไหร่จะปิดสักทีสวนสัตว์ หมูเด้งเหนื่อย เพนเหมือนจะมาปะ เฮ้ย ได้นะ ไอ้มวย ไม่กระโดดมีอีกเนาะ เฮ้ยเมื่อกี้นี้ผมขี้เหรอสองพันเลย โคตรจะแรง อ๋อมันมันมันเป็นการโยน skill หนึ่งไปด้วยแล้วก็เบิ้ลกับคีครับมันก็เลย damage ขึ้นสองพัน แบบนี้ฟรีครับฟรีป้อมดิผมสบายใจ เดี๋ยวนะหรือว่า skill สองมันชี้ได้วะทุกคน เมื่อกี้นี้ก็ไม่ได้ยิงนะ skill สองชี้ที่พันเก้า ใช่เหรอ เออผมผมเคยสงสัยตรงนี้อยู่นะ ว่า skill สอง ไวโอ บางทีมันก็เหมือน damage แรงแปลกๆ เกมแอบปรับให้มันคีได้เหรอ skill สองเนี่ย หรือว่าไม่ใช่หรือผมแค่คิดไปเอง เนี่ยมันยิงธรรมดาเนี่ยมันมันมันคีไม่ถึงพันเก้าเลยนะแล้วเมื่อกี้นี้มันมีคีพันเก้า ตรงป้อมอ่ะ เนี่ยพันหก หรือมันคือ damage ที่มันรวมกับ skill หนึ่งอย่างที่ผมได้บอก อาจจะใช่ก็ได้นะ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
โอ้ทีมเราอย่างโหด ทีมโหดแบบนี้ผมก็ได้ฟาร์มมาเดแล้วเดี๋ยวเราค่อยมายิง late game แล้วกันนะ ตอนนี้ก็ทำการฟาร์มไปกัน มาไม่ทันไฟเดี๋ยวเราก็ ตี ดาให้อยู่นะ ยิปมันหอมหวานครับผม เลนล่างเพนดันยาวเลยผมต้องถอนป้อมบนคืนให้เพื่อนละ ดาร์คเพื่อนน่าจะได้แล้วแหละ หนึ่งแป๊ะผมโป๊ะ โอเคการเงินเราเริ่มกลับมาแล้วทุกคน ไม่แย่เหมือนตอนแรกอะตอนแรกจนจัด ถ้าเกิดเราจนเราก็พยายามซ่อมฟาร์มนะ ถ้าเกิดเพื่อนเราเล่นได้ก็จะดีมากๆเลย แต่เพื่อนก็จะดึง space ไปหมดส่วนเราก็ฟาร์มอย่างเดียวครับผม เจอ creep เป็นไงผมยิงหมด ยิงหมด ไม่สนลูกใคร หมูเด้งอยากยิงอ่ะตอนเนี้ยอยากอยากแบบอาละวาด จับมาได้ไหมล็อกซี่
มีปืนแต่ไม่มีความกล้า
รำคาญแก๊กด้วยนะเกมนี้ผมต้องคอยหลบแก๊กด้วย แล้วก็อ่าถ้าเกิดเพนยังไม่ ulti ก็กิ้งเข้าไปยิงมั่วซั่วไม่ได้นี่ไงมาแล้ว โดนดิอย่างงี้โดนดิโดนดิ ไอ้แก๊กมันมาบังอะดิ เป็นอะบังก็ต้องตายโอ้ย พี่มวย พี่มวยนี่ ฟิกไม่หยุดเลยนะมีฟิกก็คือใส่รัวๆเลือดผมไม่มีนะผมไม่อยากจะยิงต่อแต่ผมโดนเอลซูซูมใส่
An enemy has been defeated.
เก็บบูไว้ให้เพื่อนเรา เผื่อป่าเขาจะเป็นที่ต้องใช้บูอยู่ ส่วนผมก็ยิงทุกตัว ที่มี เราเป็น carry ครับเราสามารถยิงได้เลยเนาะ เพราะว่า carry เนี่ย late game สำคัญมากๆนะถ้าเกิดรวยก็คือ teamfight ไม่ขาด damage แต่ว่า carry ก็ต้องยิงได้ด้วยนะครับ ยิงกลางแล้วก็เดี๋ยวไป เอาบูก็ได้นะ แจ็คดึงแล้วครับ โอ้โอ้โอ้ โดนบีบโดนบีบแล้ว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  วิ่งดิครับรออะไรเอ้ย ไอเด็กนี่มันฟิกดึง ผมยิงฟรีผมยิงฟรีผมยิงฟรีครับเพราะว่ามันไม่มีฟิกแล้ว โอลเพน โอ้โดนใบก่อนฟิกไม่ได้ถ้าเกิดฟิกได้ผมว่าตรงนี้ผมน่าจะยิงหมดนะ ไปช่วยไม่ทันว่ะนายโอ้โหโดนหมัด แรงเหลือเกิน โอ้ เอลสูมันพยายามจะสู้ผมจัด ไปละ อีจับสวย เพนเข้ามาครับอ้าวอย่างงี้ผมฟรีผมฟรีในไฟล์แบบนี้ก็เจริญดีครับผมไปฮะ ดึงแล้วไม่มีดึงอย่างนี้ผมยิงเลย เรียบร้อย แต่เพื่อนเราก็เรียบร้อยเหมือนกัน ขโมยครับขโมยโอ้ ไม่นะ มันจะฟิกทุกคนมันจะฟิก หาคีสังเกตผมเห็นอนาคตล่วงหน้าถ้ามันฟิกเนี่ยเราจะตายแน่นอนผมฟิก ผมรู้อยู่แล้ว ปังนี่ อนาคตมันเปลี่ยนได้ครับ ถึงแม้ว่าเราอาจจะเห็นอนาคตนั้นอยู่ซึ่งมันเลวร้ายมากๆเราสามารถเปลี่ยนมันได้ครับ เพราะฉะนั้นเชื่อมั่นในตัวเองครับผม ไปปรัชญาชีวิตซะแล้ว โอ้ผมก็ว่าแล้วมันยิงเบา เราเพิ่งไปตี dark มานี่หว่า ผมยังคงยิงต่อไปครับผม ไปแต่เพื่อนบอกก็ดิไม่ยิงละเสียเวลาเหลือเกินไปยิงฮีโร่ดีกว่า ยิงทำไม object ใช่ไหม ยิงฮีโร่ดีวะเอ้ยอะไรเนี่ย flicker โยกเหรอหรือว่าอะไร รั่วเลยหมิงน่าจะลั่นนะมือไม้สั่น เมื่ออยู่ต่อหน้าหมูเด้งอะนะตื่นเต้นอะได้เจอหมูเด้งอะ ใช่ไหมล่ะ มือมันก็สั่นแปลกๆอะ ไม่ฟิกครับแก๊กเรียบร้อยโดนยิงป้อมให้เพื่อนด้วย โอ้ยแล้วฟอร์เรนอาละวาดเข้าไปแล้วครับผมจุดพลุครับ จุดพลุตูดจีน เลยมาแล้ว ขอยิงหน้าบ้านหน่อย ยิงไม่ทันนะผม จี จี ครับ ต้นเกมอาจจะดูแย่ๆนิดนึงนะครับผม แต่เพื่อนเราเล่นกันได้ครับผมก็เลยไปแอบท่อมฟาร์มกลับมาผมแล้วก็กลับมาอาละวาดในช่วง late game ก็จะประมาณนี้นะสำหรับการรีวิว skin ใหม่ของ Violet นะครับ เป็น skin หมูเด้งนะ ก็แค่ไปเล่นกิจกรรมนะครับ ก็สามารถรับ skin ฟรีไปได้เลยนะครับผม มีผ้าพันคอนะครับผมที่เปลี่ยนเป็นลายหมูเด้งนะ แล้วก็ปืนนะครับ damage ก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็จะประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้ก็จนจบนะครับ ถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กันด้วย หรือว่าใครที่ดูกันมานานแล้ว ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับ หรือว่าใครอยาก support กันเนี่ย ก็สามารถ donate มาได้นะครับ ด้วยลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ donate นี้จะไม่โดนหักเข้าผม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ถ้าใคร donate มาแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ และเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ
Gotta let it go. Living on my own, making me strong. Now I wanna show.